เอา คือหมดไวแท้จีโน่ สาย จีโน่ถ้วยเล็กจังเลยเอาอีกไหมลูกจีโน่สั่งเพิ่มไหม มาแล้ววะเนี่ยที่ไหนเขาผมมาหรือยัง
คือพาไปนี่คือได้นอนเลยหรือว่า
ได้ครับนั่นแหละเดี๋ยวมันตามไปครับตรงนั้นเลย มือ บางช็อกโกแลตสมอง ทำไมจีโน่ใช้ถ้วยน้อยจัง300ท่านอย่างรวดเร็ว ปักหมุดบอกว่าเราไม่ได้พาไปกินลาบยโสนะวันนี้ แต่เดี๋ยวรอบดึกให้พาแม่ไปกินลาบยโสตอนนี้พาลูกมากินก่อน ไว้อันนี้ของใครจ๊ะเนี่ย อันนี้ของใครครับเขาลืมเหรอฮะ อันนี้เขาลืมนะจ๊ะ
มากินเขากิน
ไม่ได้ของเขาลืมนะจ๊ะ ของอาจารย์พ่อนะจ๊ะของอาจารย์พ่อนะ ใครสั่งเพิ่มจ๊ะ คือดีเลยครับผม เอา อันนี้ไม่เอาบอกไม่กินอันนั้นบอก หรือมันเหี่ย
บ่กินอันนี้ค่ะจะมากินช็อกโกแลตจะมากินด้วย
โอ้ยสายเนียนกินยังไงเนี่ย สายเนียน ได้กินไอติมมากันได้กินไอติมมาซาน แน่เล่นกล้องเป็นอีกเฮ้ยเล่นกล้องเป็นยังไง
มะม่วงค่ะ ข้าวเหนียวใบเตยเอาเป็นมันชัน
ไม่
แต่ว่ามันแข็ง
นะจะไม่กินบอกเดี๋ยวอาจารย์จำเรื่องก่อนมาเร็ว บัวหน้าบัวนี่
ตรงไหนตรงไหนเนี่ย
บัวหน้าบัวนี่ จีโน่อีกไหม สั่งอีกเร็ว สั่งให้จีโน่อีกหน่อย สบายดี
น่าจะเอาอะไรอ่ะลูก
ดาราน้อย น่ารักมากเลยค่ะลูก น่ารักมากเลยพี่น้องโอ้แล้วเป็นดาราไปเลยในตัวตอนนี้ เป็นดาราไปในตัวแล้วนะทุกคนนะ สายทองก็เป็นดาราในกรุงเทพแล้วตอนนี้
ใส่ทองสวัสดีครับ FC ก่อน
สายทองสายแนนต้องไปเป็นนายแบบคู่กัน ใส่กางเกงเด็กน้อย นะฮะ ใส่กางเกงเด็กน้อยทั้งคู่เลย เต้าสายแนนมากินไอศกรีม ปั้นสายแนนหน่อยค่ะอาจารย์ สายแนนร้องเพลงเป็นเนี่ย เอลเมียกินไอศครีมอยู่ป่าวะชื่อเพลงไอศครีมไอศครีม ไอศครีมไอศครีมช็อกโกแลต
เอาอีกไหมเอาอีกไหม นั่งดีๆนั่งดีๆอย่าทำอย่างนั้นไม่เอาเขาไลฟ์สดอยู่
สายแนนชอบไอศครีมช็อกโกแลต สายแนนกับช็อกโกแลตแต่ไม่กินสตรอเบอรี่ป่ะ
เขาไลฟ์สดอยู่เลย
พวกผมบอกว่า เอ้าทำไมเด็กๆมันชอบกินอันนี้แต่ว่าพวกเราทำไมกินหวานไอ้เด็กๆกินแต่พวกกันขมๆนะ
มันไม่ขมมากค่ะ
อาจารย์พ่อไม่กินเด็กนี่
กินน้ำแดงค่ะว่าให้กิน
นี่ไว้กินแล้วจะบนหน้าบนนี่ คนใจร้ายสปป.ลาว สายแนนร้องเพลง ฟัง แน่ค่ะโอ้ เห็นไหม FC จากสปป.ลาวพิมพ์มาอ่านไม่ออกเลย จะหมดบนว่ามือนี่สายแนนตัว พรชนก พรชนกสวัสดีครับพรชนก หงฟ้า
สวัสดีคุณแม่หงฟ้าด้วยนะคะ
แม่ เดี๋ยวเราไปพบเพลงเบอร์เฮาเลดบดใหญ่ เจ็ดคือลายสองคนนี่ ไอติม พรชนก สายแนนมาแล้ว สาว
หนาวเหรอ
ล้อมเต็งอะไรแล้วอาจารย์กฤษฎากรอ่อนตาแสงสวัสดีอาจารย์แดดหน่อย แม่ดีจ้าอาจารย์แดดสวัสดีครับสายแนนสวัสดีอาจารย์หน่อยครับเร็ว อาจารย์แดด
จีโน่สวัสดีครับ
เก่งเก่งเก่ง บนรบกวนเล็กน้อยกินเหรอครับนะครับไม่รบกวนเด็กน้อยแล้วให้กินกันไป อันนี้จะมาจากใส่นะ จะมาจากใส่กิน ข้าวเหนียว เมื่อกี้ข้าวเหนียวอะไรนะ ปั่นสายแนนเนี่ยอาจารย์เสียงดีมีแววแมน สายแนนครับ แต่สายแนนติดสัญญาอยู่ครับ สายแนนติดสัญญาอยู่ คุณเติมสวัสดีครับ
ลูกค้าพอดีว่าบลูชีส มันเพิ่งหมดเมื่อกี้อะค่ะลูกค้าเปลี่ยนเป็นแบบอื่นไหมคะ
อ๋อ เปลี่ยนได้ไหม
ได้ครับ
เอา
เอาอะไรมาก็ได้
มา ครับ อืม อ๋อสวัสดี เอ็นดูสายแนน โอเค สายแนนเสียงดี สายแนนนั่งอยู่ข้างหลังผมนะ โอเคจ้า น่ารักจุง น่ารักจุงเบย นิติ แม่นิตยาติจากธาลี แล้วจะเป็นลูกสาวครับ เอาแล้วเปิดเทอมเมื่อไหร่เนยอ่ะ
ไม่รู้ค่ะแต่เขาบอกว่าวันที่7แม่จะพิจารณาว่าไปหรือไม่ไป
อ๋อ เด็กๆก็ต้องคู่กับไอศครีมนะครับทุกคน สายแนนโต๊ะสายแนนบ้าง สายแนนไปกรอกน้ำ เยาวมอน เดี๋ยวสายแนนไปเข้าห้องน้ำกลับมานะเดี๋ยวสายแนนกลับมา สรัญญาทีมเอนะจ๊ะขอนแก่นโอเค อาจารย์รักเด็กเหรอ ครับ FC ครับ ปากดีนะ บักเดช คุณวิจิ หนองวงสวัสดีครับอยากเจอสายแนนสักครู่นะเดี๋ยวเจอสายแนนนะฮะ นี่เจอสายทองไปก่อนนะก่อนสายแนนจะมา เด็กเสื้อแดงใครเอ่ยเด็กเสื้อแดงชื่อสายทองครับ สายทองสวัสดีครับสายทอง FC สวัสดีครับสายทองคู่กับสายแนนครับ อยากเจอสายแนนเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวขอกินก็ได้จังมาใหม่เด้อ สายแนนไปเข้าห้องน้ำกับแม่ สายแนนเพิ่งมาถึงอะสงสัยเสียเมื่อยอยู่ เดี๋ยวมาใหม่แล้วจ้ะเดี๋ยว แบบหมด สายแนนมาพอดี เดี๋ยวจะเพิ่งมานะสายแนนมาพอดีนะทุกคน ดูนะสายแนนมาพอดีนะ สายแนนมาพอดี สายแนนมาพอดีฮะ มาแล้ว สายแนนเดินมาแล้วสายแนนเดินมาแล้ว สายแนนมาพอดี สายแนนกินหมดหรือยัง สั่งไหม สั่งเพิ่มไหมสายแนน นั่งอยู่กับสายแนนนะ ยังไม่กล้ารบกวนดาราน้อย ให้สายแนนเขาพักผ่อนก่อนนะครับ แค่ผมอยู่ข้างหลังผมก็เกรงใจเขาแล้ว สายไหม56ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่สายไหม56ครับผม มาผู้ใดอยากมาสายไหม56ตอนนี้กับสายแนน แฟนนาสวัสดีและสวัสดี